seventy Days Amway Business Bootcamp มุ่งสู่ความสำเร็จใน เจ็ดสิบ วัน สมัครแข่งขันเพื่อเพิ่มทักษะสร้างธุรกิจด้วยกัน เตรียมตัวคุณให้พร้อมเป็นนักธุรกิจ Amway ระดับ เก้าเปอร์เซ็นต์ และสูงขึ้นไป กับการแข่งขัน สอง รูปแบบ รูปแบบที่ หนึ่ง สำหรับนักธุรกิจ Amway ระดับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถึงเข็มทอง รูปแบบที่ สอง สำหรับนักธุรกิจ Amway ระดับแพลทินัมและสูงขึ้นไป กับ สาม ภารกิจสะสมคะแนน เรียนรู้ สปอนเซอร์ พัฒนาองค์กร พิชิตของรางวัลมูลค่ามากกว่า เจ็ด ล้านบาท ทั้งรางวัลรายสัปดาห์และรางวัลชนะเลิศ รางวัลชนะเลิศ ทริปท่องเที่ยวสิงคโปร์ สาม วัน สอง คืน สมัครเข้าร่วมแข่งขัน วันที่ หกถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเตรียมพบกับงานเปิดตัวการแข่งขัน seventy Days Amway Business Bootcamp ที่จะพาคุณสำเร็จในธุรกิจ Amway พบกันวันเสาร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สแกนเพื่ออ่านรายละเอียดได้เลย